สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ จะพาเรียนรู้ฤกษ์ที่ดี ในวันแต่งงาน หากแต่งงานตรงกับฤกษ์ที่ดี ชีวิตคู่ก็จะอยู่กันฮอดเฒ่าฮอดแก่ จะมีความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตแต่งงาน มาเริ่มเรียนรู้กันเลยครับ ข้างขึ้นฤกษ์ที่ดีคือ ขึ้นหกค่ำ ขึ้นเจ็ดค่ำ ขึ้นสิบค่ำ ขึ้นสิบเอ็ดค่ำ ขึ้นสิบสองค่ำ ขึ้นสิบสามค่ำ นี่คือฤกษ์ที่ดีในช่วงข้างขึ้น ข้างแรมฤกษ์ที่ดีคือ แรมสามค่ำ แรมเจ็ดค่ำ แรมเก้าค่ำ แรมสิบสามค่ำ คือฤกษ์แต่งงานที่ดีในช่วงข้างแรม หากแต่งงานตรงกับฤกษ์เหล่านี้ ก็จะพบสิ่งที่ดีในวันข้างหน้า ในวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน เลขนำโชคคือเลข สอง ห้า เจ็ด กับเลข เจ็ด เจ็ด สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้หมอดูพื้นบ้าน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ